คุณรู้หรือไม่ว่าการที่เราหายใจทุกวันนี้ เราได้เอาอะไรเข้าปอดไปบ้าง นี่แค่อยู่ตรงนี้ไม่ถึง ห้า นาที ก็ได้สูดมลพิษเข้าไปเต็มๆ แล้วพลาสติกที่คุณทิ้งไว้ล่ะ มันจะอยู่บนโลกใบนี้อีกกี่ปี ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือปัญหาของสิ่งแวดล้อม ที่อยู่รอบตัวเรา มลพิษทางอากาศที่เรารู้จักกันดี เช่น PM2.5 ซึ่งเกิดจากการปล่อยควันของรถยนต์ จากโรงงานและอุตสาหกรรม มันส่งผลต่อสุขภาพ ซึ่งทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ และมะเร็งได้ <coughs> ขยะพลาสติกใช้แล้วทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นถุง หลอด หรือขวด พวกมันย่อยสลายได้ยากมาก และบางชิ้นย่อยสลายเสร็จใช้เวลานับร้อยๆปี และพวกมันส่งผลอันตรายต่อสัตว์ น้ำเสียที่มาจากครัวเรือน จากโรงงานหรือการเกษตร ถ้าปล่อยลงสู่แม่น้ำโดยตรง โดยไม่ได้รับการบำบัด มันอาจจะไปทำลายทั้งระบบนิเวศในน้ำและระบบนิเวศบนบก ก๊าซเรือนกระจกจากการเผาไหม้ จากการตัดไม้ ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น และเกิดภัยพิบัติต่างๆ เช่น ภัยแห้งแล้ง น้ำท่วม และพายุรุนแรงขึ้น แค่เราเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆ เราก็สามารถช่วยโลกให้ดีขึ้นได้